โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาในเกม New Swordsman หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มกาชาตามหาจอมยุทธในตำนานที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือเยี่ยนอิงอิงหรือว่านางเอกของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาของเขากันดีกว่านะผมว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นแล้วก็น่าจะพอเคยเห็นผ่านๆไปแล้วนะผมจริงๆแล้วนะครับผมจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเกมนี้ก็ว่าได้เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่รสนิยมของใครแต่ละคนนะครับผมก็คือคนนี้นั่นเองนี่ครับเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะครับผมยืนคู่กับลิงหูชงหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองนะผมเป็นจอมยุทธระดับเหนือฟ้าเลยครับผมเป็นระดับทองเลยก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโอกาสได้หรือเปล่าครับผมหรือว่าถ้าไม่ได้ขอเป็นจอมยุทธระดับสูงๆคนอื่นก็ได้ครับเนี่ยมีตั้งหลายคนที่ผมยังไม่ได้เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะสามารถสุ่มได้ไม่ซ้ำบ้างหรือเปล่านะผมก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมวันนี้ผมมีในส่วนของกระถางธูปนะครับผมทั้งหมดห้าสิบอันด้วยกันนะผมไม้จันสามารถสุ่มได้ทั้งหมดสิบ ห้าสิบคนสิบรอบห้าครั้งนะผมก็นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรทหรือว่าเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่เหนือคนครับผมโอกาสที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ล้ำเลิศสีม่วง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดดเด่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นของกากา <laughs> หรือว่าเกลือนั่นแหละครับผมมีโอกาสได้เป็นลิงหูชงหรือว่าเยื่อนอิงอิงนะครับผมหรือว่าเป็นตัวไหนก็ได้อะที่ผมมีแล้วแล้วมันสามารถนำไปสามารถอัพได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นเกรดเหนือคนแล้วกัน <laughs> ขอเป็นสีทองแล้วกันนะผมใครก็ได้เพราะว่ายิ่งเรามีจอมยุทธเยอะเท่าไหร่นะผมมันจะยิ่งเพิ่มค่าพันธนาการตรงนี้ให้เยอะมากขึ้นเท่านั้นครับผมแล้วก็ทำให้ตัวละครเราสามารถพัฒนาหรือว่าเพิ่มค่าพลังวัดของเราได้นะผมก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมมา ก็ไปเลยสิบครั้งนะครับมา เริ่มทำการบรรเลงเพลงนะครับผม ได้โปรด ได้โปรดต้องเป็นเปิดประตูมานะครับต้องเปิดประตูเท่านั้นถึงจะได้เป็นจอมยุทธที่เป็นคนเฮ้ยมาปะ มาหรือเปล่าโอ้โหใครเนี่ยอืมเหมือนหนูเลยครับ ฟันหนูล้ำเลิศนะผมเซียนผลท้อไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับน่าจะผู้ชายหรือเปล่าเป็นผู้ชายน่ารักนะครับเอ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งโอ้ ใครโอ้เหนือคนโอเคเอาครับ
สิ่งใดที่ข้าต้องการ
จัวเลิงฉานนะครับเอาอุ้ยใส่
ก็ต้องได้มาให้ได้
ใช้ดาบใหญ่โคตรเท่ เอาครับเอาได้ไหมได้สองคนนะครับไม่ได้ซ้ำเลยแฮะแต่ว่ามาแล้วครับผมเหนือคนรอบแรกถือว่ามาดีอุ้ยแล้วก็ได้เป็นเยี่ยนหญิงเครื่องรางด้วยนะครับสวยมากเลยเนาะ มาเถอะ <laughs> ถ้าเกิดผมสุ่มไม่ได้ผมต้องหาเครื่องรางทั้งหมดสี่สิบอันมารวบรวมเป็นเอ่อเยี่ยนอิงอิงครับผมหรือว่านำไปผูกมิตรนั่นแหละก็มาต่อเลยแล้วกันนะครับเฮ้ย มาเลยเหรอโอ้โหใครเนี่ย เกตอะไรโอ้โหโดเด่นครับผิงอีจื้อโอ้โหยับ ยับครับโอ้โห ไม่ดีครับแสวงหาอีกรอบไม่ work มันต้องบรรเลงเพลงเองครับไป ลองบรรเลงเพลงตามใจชอบดูครับเย่นิงอิงไม่รู้จะชอบเพลงแบบไหนนะครับแต่ว่าเขาชอบเล่นเครื่องดนตรีอันนี้เหมือนกันเราได้เป็นโอ้โห น่าจะไม่ซ้ำนะครับแต่ว่า เฉิงบูโยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชายหนุ่มมีเครางามนะผมใช้ดาบเหมือนเด่นดาบธรรมดาเลยเนาะโอ้ ยับครับได้เป็นเครื่องรางเยี่ยปูชวินนะครับผม ก็เหลืออีกสองครั้งเท่านั้นเองอ่ะจะได้หรือเปล่าเนี่ยไป มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำการลุยผ่านด่านในส่วนของอันอัปเกรดขั้นเงาด้วยนะครับผมมาไปต่อ เฮ้ยมาปะมาไหมใครโอ้โหสีม่วงครับเลือกสีแล้ว อือชางไห่นะครับผมอือชางไห่ไปมาอีกมาอีกได้เป็นโอ้โหเฮ้ยสีทองเอาเอาครับเอางักบุกคุงนะครับเอาเอาเอาเนี่ยคนสองเฮ้ยมาอีกมาอีก โอ้โหทองโอเคเอาโอ้ ดวงโคตรมันไม่ใช่ทองนี่วะ <laughs> นักพจน์เทียนเหมินนะครับเวน โอ้โหแต่ว่าซ้ำแต่ก็ดีครับสามารถนำไปอัพได้เหมือนกันครับผมนี่ครับเย่ปูชวินนะครับผมไปต่อรอบสุดท้ายนะครับผมไปมาหน่อยเถอะ โดเลมีฟาซอนเอามั่วละ ลาที่ มันไม่มีออกเทปต่อไปโอ้โหได้ไหมเนี่ย ได้เป็น <laughs> ใครฟ้าโอ้โหคนเดิมครับผมเฉียงบุโยโอ้โหยับ ยับเยิน <laughs> ไม่ได้อ่ะโอ้โหจริงๆผมยังมีเหลืออยู่นะครับผมลองไปดูดิสมาคมสี่ฤดูนะครับผมยังมีผูกมัดอีกอ่ะเอาอีกสักสิบรอบแล้วกันไป มา ขอร้องล่ะยังมีตำลึงผูกมัดอยู่นะครับผมสิบรอบ สิบรอบนะครับผมเยินอิงอิงเยินอิงอิง มาเถอะมาเถอะ อ๋ออะ มามามาไม่ไม่ไม่ได้อะไรหรอ เดี๋ยวนะ เหมือนจะได้เป็นเซียนลากท้อมาครับแต่ว่าทำไมฉากมันหายไป <laughs> ผมไม่กดข้ามนะบทแน่เลยนี่ครับได้ใครมาบ้างเนี่ยคนใหม่ๆนะครับ อันนี้ได้รางวัลโอ้ยโอเคโอเคได้ไม้จันอีกสองนะครับผมได้อีกสองเป็นสี่ สี่บวกกับอีกสองเป็นหกนะครับอืม จริงๆก็ได้มาเยอะเหมือนกันครับตัวที่เรายังไม่เคยได้แต่ว่า <laughs> ยังอีกไม่ออกมาสักทีนึงก็เลขหกรอบผมซื้ออีกสี่รอบเป็นสิบรอบอีกรอบเล็กแล้วกันนะครับโอเคเหลือพันหนึ่งพอดีครับเลขสวยลงตัว ไป มา ขอร้องแหละ กดมั่วแล้วครับบรรเลงเพลงมั่วๆหรือว่าเราบรรเลงแค่นี้พอแล้วมาหรือเปล่า มาโอ้เอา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 อันนี้เหนือคนนะครับอันนี้เกรดเหนือคนตั้งเสียนนะครับผมติ้งเสียนเอา
หนึ่งดอกไม้หนึ่งโลก
ใครอีกโอ้โหอันนี้
หนึ่งใบหนึ่งพระโพธิสัตว์
เหมือนเป็น เกรดโอ้โหทูปี้เวิร์งนะครับผมกากากแต่ก็เอาครับนี่ครับเราได้มาแล้วเราได้เป็นเครื่องรางสี่สิบอันเอาไปอัพตัวได้นะครับผมก็ทำการอัพเลยแล้วกันนะครับผม อัพได้ไหมอัพไม่ได้อัพไม่ได้โอเคนี่ครับเลื่อนขั้นนะครับผมหรือว่าทำความรู้จักกันนะครับผมเนี่ยพอเลื่อนขั้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถนำไปเลื่อนขั้นตรงพัฒนาการตรงตะกี้ได้ด้วยนะครับ โอเคสวย ไปต่อได้ไหม เอ้ยไหนว่า โอเคได้ใครซ้ำมาก็อัพเลยนะครับ นี่นี่แล้วก็ติ้งเสิร์นนะครับเดี๋ยวนะต้องเพิ่มค่ามิตรภาพนะครับผมในการเพิ่มค่ามิตรภาพก็ต้องใช้เป็นไอเนี่ย อันนี้ครับหรือว่าเครื่องรางนั่นแหละเพิ่มไปเลยแล้วกันอ่ะอย่างงี้เป็นสีทองนะผมเรามีโอกาสได้ใช้ในอนาคตแน่นอน เพิ่มความสัมพันธ์ไปเลยแค่เพิ่มความสัมพันธ์ไม่ต้องนำมาใช้ก็ทำให้เราเพิ่มค่าพันธนาการได้แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องอัพทุกคนนะ โอเค โอเคแล้วก็ได้อีกรอบนึงนะครับผมสวย รู้จักเป็นผิวเผินแล้วครับผมจากเริ่มรู้จักนะครับผมเริ่มรู้จักกันผิวเผินนี่ครับแล้วก็มาอัพในส่วนของพัฒนาการตรงนี้ต่อนะครับผมเลื่อนขั้นเราก็จะรับพลังวัดเพิ่มขึ้นมานะครับเลื่อนอีกเลื่อนอีกโอเค เลื่อนอีกเลื่อนอีกยิ่งเราอัพตัวก่อนๆไปเยอะแล้วอ่ะเรามีตัวใหม่แล้วเราอัพอีกนะครับผมมันจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปได้อีกนะผมจากการรวมจากตัวเก่าแล้วเอ้ยได้อีกตัวนึงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอืมอืม โอเคพลังวัดสามแสนสามแล้วผมอ่ะไม่รู้ว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่าครับแต่ผมดองในส่วนของตำแหน่งเงาไว้เยอะมากเนี่ยครับจะมาทำคลิปทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะผมมาเริ่มทำการท้าดวลเลยแล้วกันครับผมรู้สึกว่าจะท้าทั้งหมดสี่คนนะครับเอื้อช่างไห่ตะกี้ก็เพิ่งสุ่มได้เนาะมาไปน่าจะไหวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่เรียกว่าพลังวัดผมมันเกินในส่วนของตำแหน่งเงาหรือว่าขั้นเงาของผมไปแล้วอ่ะ แต่ผมอยากสู้ทีเดียวนะครับผมนี่หวังหยวนป้านะครับผมอันนี้ยังไงก็ต้องสู้นะครับเป็นการสู้กับจอมยุทธถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านนิยายหรือว่าเคยดูหนังหรือว่าเคยดูละครมานะครับผมก็น่าจะอินกับตรงนี้พอสมควรเลยนะครับผมหวังหยวนป้า มาอันนี้เป็น เอ็น พี ซี นะครับสู้กันกลางเมืองอย่างนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวนะผมต้อง combo กดไม่ทันโอเคทันอยู่แต่มันไม่ใช่คนครับผมมันก็อาจจะไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นึงนะ แล้วก็พลังวัดของผมมันเลยไปค่อนข้างไกลเลยด้วยนะครับผมถ้าไป พี พี คนแบบว่าเหมือนในคลิปที่แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอตัวเลยครับ โอเค combo combo โอเคสวยก็ <laughs> มันไม่ยากอะ่ะแล้วก็ได้เป็นสร้อยไปด้วยนะครับผมสร้อยระดับหกสิบห้า สบายๆนะครับผมไปต่อ แต่ว่าตอนนี้ผมสามารถเลื่อนตำแหน่งเงาได้แล้วนะครับผมอัปเกรดโอเค แล้วก็ต้องไปทำอะไรต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลื่อนตำแหน่งเงาต่อนะครับ โอเค เลื่อนได้แล้วขอบเขตบรรลุ อืมอ๋อผมต้องไปลุยไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะนี่ครับฝึกฝนธรรมาทีนะครับผมหรือว่าการผ่านด่านนะครับอ่ะลุยเลยแล้วกันมาดูว่าวันนี้ผมจะอัพตำแหน่งเงาหรือว่าขั้นเงาได้ไกลแค่ไหนนะครับ มันง่ายแล้ววะ <laughs> ผมดองตัวไว้เยอะนะครับอยากมาทำคลิปทีเดียวเลยอันนี้ก็ auto สบายๆครับ ไม่น่าจะมีอะไรยากนะ เพราะว่าโจมตีผมก็น่าจะเลยจุดในจุดนี้ไปแล้วครับแต่จริงๆแล้วนะครับสำนักผมก็เป็นสำนักสายฟื้นฟูนั่นแหละ มันอาจจะบูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเป็นสายซับซะมากกว่า โอเคนี่ครับยิงยับยับ อืม เหลืออีกห้าตัวสุดท้ายนะผมถ้าเกิดเราจัดการห้าคนนี้ก็สามารถผ่านได้เลยนะครับแล้วก็อัพขั้นเงาได้เลยโอเค ออก ได้ยังฟะ เหมือนจะได้เม็ดยาตะกี้มาแล้วนะครับน่าจะได้แล้วนะ เอ่อเดี๋ยวค่อยสู้ต่อแล้วกันนะครับ ตำแหน่งเงา แดนงามเข้าใจถ่องแท้โอเค ตอนนี้ผมเป็นแดนงามยังฟะเนี่ย ยังครับ ต้องสู้เยอะแค่ไหนฟะเนี่ย เอ่อก็ จริงๆก็นี่ครับฝึกฝนสมาธิไปต่อเลยแล้วกันอะ ยังไงพลังวัดผมก็เลยไปเยอะแล้วนะครับผมอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่อยากเกินความสามารถสักเท่าไหร่นะผมยังไงเดี๋ยวจัดการเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมตัดมาทีเดียวเลยกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหลายๆคนนะครับเจอกันโอเคตอนนี้ก็อัพเป็นแดนงามเรียบร้อยแล้วครับผมเราสามารถทำการอัพได้เรียบร้อยแล้วครับผมในส่วนของตำแหน่งเงาอัพเลยแล้วกันมา อัปเกรดตำแหน่งเงา โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นการท้าสู้กับจอมยุทธแล้วนะครับ โอเค ต้องทำควบคู่ไปทุกอย่างนะผมมา ลู่จู่เวิงนะครับผมไป ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่เมืองไหนนะครับก็ต้องคุยกับลู่หยวนฟู่คนนี้นะครับผมเป็นผู้ที่จะทำให้เราสามารถวาร์ปไปสู่ดินแดนต่างๆได้นะครับเฮ้ยเหมือนจะอยู่ในป่าแฮะ ผู้อาวุโสคนนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ โอ้แล้วเขาพาผมมาไหนฟะเนี่ย <laughs> นี่ครับแผนที่เล็กๆอ๋อนี่มันบ้าน เยี่ยนอิงอิงนี่นา โอเคลู่จู่เวิ้งจริงๆคนนี้เป็นคนที่มีในเรื่องที่เขาผูกพันกับเราเยอะเหมือนกันนะครับตาไข่อย่างข้าไม่ได้ประชันฝีมือนานอาจจะพลั้งมือไปบ้าง <laughs> เดี๋ยวผมนึกหรือเปล่าที่ต้องพลั้งมือหรือว่าเขาเป็นผู้อาวุโสที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังภายในสูงส่งงั้นเหรอนี่ครับล่วง โอเคผมว่าผมเล่นมือดีกว่า อืม จะได้คล่องตัวคล่องตัวหน่อยนะครับ โอ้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 มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วย ผู้อาวุโสโปรดชี้แนะโอเค จุกไปเรื่อยๆครับพยายามไข hit and run ครับแต่จริงๆก็น่าจะสบายๆแล้วล่ะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม easy สามารถอัพตำแหน่งเงาได้ต่อเลยนะครับ จ๋วย โอเค อัปเกรดตำแหน่งเงา ตอนนี้เราเป็นเหยี่ยวหกแล้วนะครับเหยี่ยวหรืออินซี โอเค สวยงาม ก็ต้องผ่านด่านสมาชิกขั้นยี่สิบเอ็ดครับผมก็คือต้องผ่านตรงนี้อีกสองขั้นครับผมก็ยังไงเดี๋ยวตัดมาตอนที่ผ่านเลยละกันนะผมเจอกันโอเคตอนนี้ผมก็ทำการผ่านด่านยี่สิบเอ็ดได้เรียบร้อยแล้วผมเราไปทำการอัพขั้นเงากันดีกว่าทุกคนก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมมาตำแหน่งเงา อัปเกรดตำแหน่งเงาเลยโอเคได้เป็นช่วงที่เจ็ดแล้วครับเราใกล้จะได้เป็นหมาป่าเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับผม ตำแหน่งเงาขั้นที่เจ็ดต้องทำอะไรเนี่ยผ่านด่านสมาธิ อันดับที่สิบสองครับผมไปอันนี้ก็ไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่นะผมก็ easy ครับ โอ้พลังวัดจริงๆผมต้องไปถึงตรงนั้นตั้งนานแล้วอ่ะเกมนี้มันอัปเกรดตัวละครตามระดับพลังวัดนะผมยิ่งพลังวัดเราเยอะเราก็สามารถทำการผ่านด่านหรือว่าภารกิจหลายๆอย่างได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับจัดการมา แล้วก็น่าจะเหลือจัดการเป็นจอมยุทธนะครับผมอีกไม่กี่คนก็น่าจะตันในส่วนของตอนนี้แล้วครับผมต้องไปทำการเก็บเลเวลหรือว่าลง dungeon รายวันต่อนะครับ จัดการมัน โอเค จริงๆผมไป ulti เลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันเหลือ wave สุดท้ายก่อนดีกว่าครับ skill wave ยับ โอเค เรียบร้อยครับผมแล้วก็ ulti เลยจัดการนี่หมื่นบุพาโปรย เรียบร้อยครับผมก็ เป็นหมาป่าแล้วครับผมตำแหน่งเงาของผมนะครับ โอเค ตำแหน่งเงาอัปเกรดเลยเอออ๋อต้องไปทำภารกิจด้วยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนขั้นตำแหน่งงานแล้วผมก็ยังไงเดี๋ยว ไปทำเลยแล้วกันนะครับผมจริงภารกิจมันก็ไม่มีอะไรยากนะผมเพียงแค่ไปคุยกับ เอ็น พี ซี หรือว่าคุยกับจอมยุทธที่เขาจะสามารถอัพขั้นตำแหน่งงานให้เราเป็นหมาป่าหิมะได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะผมยังไงเดี๋ยวไว้ตัดมาอีกทีหนึ่งตอนที่ผมอัพตำแหน่งเงาเลยแล้วกันนะครับผมเจอกัน โอเคเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ก็สามารถทำการเลื่อนเป็นหมาป่าหิมะช่วงที่หนึ่งได้เรียบร้อยแล้วครับได้เป็นฉายาแล้วก็ได้เป็นชุดด้วยนะชุดแฟชั่นนะผมหุยเงาจันทราสวยนะครับก็เก็บไว้ก่อนละกันครับเอ้ยใส่เลยเหรอสวยสวยอ่ะ อืมมันดูเป็นตำแหน่งเงาจริงๆด้วยนะครับสามารถอัพต่อเลยเปล่าวะต้องไปท้าสู้กับหนิงจ้งเจ๋อนะครับผมก็ลุยเลยแล้วก็น่าจะเหลือแค่หนึ่งคนนะผมก็สามารถที่จะทำการอัพตำแหน่งเงาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรไปให้ไกลที่สุดในตอนนี้ที่ผมสามารถทำได้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอจอมยุทธท่านนั้นเลยละกันนะครับโอเคตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วผมจอมยุทธนี่ครับลุงหนิงฮะทำไมเรียกว่าลุง <laughs> อย่าอย่าบอกนะว่าเริ่มท้าทายเลยละกันนะครับมา นี่ครับเราสู้ต่อหน้าลูกศิษย์เลยนะ อาจารย์ลุงหนิง <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะอย่าอย่าบอกนะว่านี่คือกับดัก <laughs> แทรปอย่างนั้นเหรอโอเคผมเล่นมือสดแล้วกันนะครับ อืมหนึ่ง สามสองแล้วก็โอเค อืมโอ้โหโอ้อาจารย์เลยแล้วกันครับ โอเค โอเคค่อยๆโอ้เริ่มเริ่มโหดขึ้นแล้วนะเวลเก้าสิบเอ็ดนะครับแต่ผมเวลร้อยหนึ่ง <laughs> โอเคยัด skill รัวๆ combo combo โอเคโอ้โอ้โอ้อย่าอยู่ในวงครับ สวย ต้องกด skill เร็วๆนะครับน่าจะ easy easy นะครับเพราะว่า <laughs> อย่างที่ผมบอกพลังวัดผมเกินกว่านี้เยอะแล้วครับโอเคเรียบร้อยจัดการลุงหนิงได้สบายๆนะครับ ก็สามารถเลื่อนขั้นตำแหน่งเงาได้ต่อนี่ครับเป็นหมาป่าหิมะช่วงที่สองแล้ว เฮ้ยใกล้สามแสนห้านะพลังวัดผม เรียบร้อยครับนี่ครับได้เป็นชวีหยางเครื่องรางด้วยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปก็ผ่านด่านสมาชิกเอ้ยสมาธิผมเป็นอะไรกับสมาชิกเนี่ยขั้นที่ยี่สิบสี่ครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าตอนนี้สำหรับพลังวัดของผมหรือว่าเลเวลของผมระดับของผมมันน่าจะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ต้องไปทำการท่องยุทธภพต่อนะครับเพื่อทำการฝึกฝนวิทยายุทธให้ตัวเองมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับก็ยังไงเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผ่านเลยละกันนะครับโอเคก็ผ่านด่านยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหด่านถัดไปต้องใช้พลังวัด สามแสนแปดหมื่น ครับก็ ยังไม่ไหวตอนนี้ผมมีพลังวัดแค่ สามแสนสี่หมื่น เองนะผมต้องไปทำการฝึกวิทยายุทธ์อย่างที่บอกไปนั่นแหละแต่จริงๆก็อาจจะไหวก็ได้นะครับไม่แน่นะก็ยังไงเดี๋ยวเราอัพตำแหน่งเงาก่อนละกันนะครับโอเคแล้วก็คนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการท้าสู้กับจอมยุทธนะครับผมมา ไม่รู้ว่าคนนี้จะไหวหรือเปล่านะผมน่าจะเป็นคนที่สูสีที่สุดในระดับผมตอนนี้แล้วนะครับ โอเค ตำแหน่งเงา ยอดยุทธหลินผิงจือนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะสามารถจัดการได้ก็ต้องมีพลังวัดถึง สามแสนหกหมื่น ก่อนถึงจะสามารถที่จะผ่านขั้นนี้ไปได้นะครับผมมาก็ สามแสนสามหมื่นสี่พัน ครับผมผมมีอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เยอะกว่าประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับผมไม่รู้ว่าจะช่วย ให้ชนะได้หรือเปล่านะครับ มาแต่ก็อย่างว่าแหละเราก็เป็นจอมยุทธที่มีฝีมือคนนึงนะครับอัปเกรดวิทยายุทธก่อนเลยแล้วกันอะพลังภายใน เอ้ยเดี๋ยวตะกี้ผมไป ลงไอ้ฝึกฝนสมาธิได้ครับอ่ะแต่ไม่มีตะบะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ไหวแหละ หูสวยมากนะ สวยมากครับ นี่ครับ สำนักคุ้มกันครับโอเค มา เริ่มท้าทาย เราก้าวหน้าขึ้นหรือเปล่านะครับ ประมุขอยู่โปรดชี้แนะ อะทำไมผมยังไม่ผ่านเกณฑ์อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันสู้เลยยังไม่จะรู้กันได้ไงล่ะ โอเคยัด skill รัวๆครับ หึทำไมเขาดูเปลาะๆดูเปลาะๆมากเลยครับเอ้ยเอ้ยออกจากวงอย่าอยู่ในวงเด็ดขาด combo combo โอเคสวย combo ได้ดีครับ อีกรอบขึ้นอีกรอบ โอเคตีฟรีสปอร์ต โอเค ค่อยๆ เตรียมรับมือให้ดีก็แย่แล้วโอ้ หลบง่ายมากเลยนะครับ skill ของอื้อชังไห่คนนี้เนี่ย โอเคเจอ combo ไปดิ แล้วก็แล้วก็เรียบร้อยนะผมได้เป็นสนับมือด้วยนะ
วันนี้ ข้าจะบอกเคล็ดลับที่ช่วยเพิ่มพลังวัดอุปกรณ์จำนวนมากให้กับเจ้า
เอามาครับสวย พลังวาสนาไอ้วิวอัพด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมสามารถจัดการได้แล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะจัดการได้ก็จริงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะทำการอัพ
วันนี้
ตำแหน่งเงาได้นะครับเพราะว่า
ข้าจะบอกเคล็ดลับที่ช่วยเพิ่มพลังวัดอุปกรณ์จำนวนมากให้กับเจ้า
ยังไม่มีอ่ะนี่ครับต้องไปทำตามที่เขาแนะนำไว้นะผมว่าเราอยากได้อะไรนะครับจริงๆวันนี้ผมยังไม่ได้ไปลง dungeon หรือว่าอะไรพวกนี้รายวันด้วยนะผมก็มา สุ่มให้ดูให้ตะกี้เหมือนจะได้เป็น ไม้จันเพิ่มมาอีกเจ็ดอันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมซื้อทบเป็นสามอันแล้วกันจะได้สุ่มได้เป็นสิบอันพอดีมา ขอร้องละเย่นิงอิงจะได้หรือเปล่าไป โอเคได้ปะได้ปะโอ้โหใครฟะเนี่ย ใครอะโดดเด่นเหลาเต๋อนัวนะครับมาอีกหนึ่ง โอ้โหเล่นโกมาเลยครับคนนี้ โอ้โหโดดเด่นครับเฮ้ยไปจือโอ้โหสองคนเองเหรอ เวนแต่ว่าเหลาเต๋อนัวยังไม่เคยได้นะครับไม่มีแฮะ ไม่มาครับเย่นิงอิงไม่มีเลยอ่ะตอนนี้ผมได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะต้องเช็คก่อนครับผมว่าเรามีเป็นเครื่องรางเท่าไหร่แล้วนะครับ อือหือมีสาม โอเค ไม่เป็นไรครับผมก็ประมาณนี้ โอ้โห คลิปนี้ยาวขนาดนี้เนี่ย รู้สึกว่าเล่นไปแป๊บเดียวนะครับผมยังไงก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะผมสำหรับการออกผจญภัยหรือว่าการพัฒนาตัวละครเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเรามาเจอกันต่อละกันนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนอยากจะโหลดมาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับเกม New Swordsman หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรรออยู่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะผมวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ เหนื่อยมามากพอแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำการฝึกฝนตัวเองให้มันแข็งแกร่งกว่านี้นะครับรอบหน้าจะได้มาทำอะไรดีๆให้ดูอาจจะเป็นบอลโลกก็ได้นะเดี๋ยว part หน้าเรามาจัดการบอลโลกให้ดูกันดีกว่าแล้วผมยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวนะ ไม่ถ่ายทอดวิชาเลยล่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ bye จ้า bye จ้า bye ยูสวัสดีครับเจอกันทุกคน